วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ใช่ไหมลูก
อืม
นี่เส้นโอวีตโอวีตโอวีตข้าวกล้อง เส้นข้าวกล้อง ใช่ไหม วิทำไม มันไม่นี่เลย นี่ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อีก4คน ต่อไปเราก็ต้มน้ำก่อนนะคะ เอาน้ำมาตั้งไฟนะจ๊ะ ตั้งไฟ เปิดไฟแรงไม่ได้หรอ โอเค แล้วก็เติมน้ำมันลงเล็กน้อย โหใช้น้ำมันอย่างดีเลยเนาะ เยอะไป เยอะไป อย่าเยอะ แล้วใส่เกลือเล็กน้อย
จะได้เส้นไม่ติด
เกลือนิดนึง อย่าเยอะ เดี๋ยวเค็ม 1ช้อนชา มือ จากนั้นก็รอน้ำเดือดนะจ๊ะ ระหว่างรอนะจ๊ะ รอน้ำเดือด เราก็มาเตรียม เนื้อไก่บด1นะคะ แล้วก็จะมี หัวหอมใหญ่ แล้วก็ มะเขือเทศ
น้ำเดือดแล้วระหว่าง
แครอท จ้า จากนั้นเราก็นั่งรอน้ำเดือดนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว ลงเส้นเลยจ้า ฝีมือลูกสาว อันนี้เราก็รอใช่ไหม รอให้เส้นมันลงไปนอนข้างล่างใช่ไหม หม้อมันใหญ่ไปปะ
คอยเกลี่ยให้มันไม่ไหม้อ่ะเดี๋ยว เส้นมันจะไหม้
เราต้องตั้งเวลาด้วยไหมอะ
ลืมตั้งไว้ค่ะ
เราก็ตั้งสีตั้งเลยจ้า เราใช้อะไรเขี่ยคะ 12 นาที ตามสูตรข้างถุงเป๊ะ <laughs> เขี่ยให้มันลงไปนอน ไม่เอาเขี่ยมันก็ลงเองได้นะ พอมันนิ่มแล้วมันก็จะลงไปเองแต่หม้อเราเล็กไป
ไม่เดี๋ยวเส้นมันจะไหม้ขอบข้างๆอ่ะ
ทำกินกันนะจ๊ะ
เส้นขอบหม้อจะไหม้นี่เรื่องจริงนะ
หม้อร้อนใช่ไหม
ใช่ขอบตรงเนี้ยมันจะไหม้
อย่างนี้ก็เราก็รอนะคะ 12 นาที เดือดผุผุ เดือดผุผุ เราต้องรอใช่ไหม โอ้ยสีสวยเนาะ ไม่เคยกินอะสีเนี้ย 5 นาทีผ่านไป รออีก7 นาที ได้แล้วนะคะ ครบแล้วมีชิมอีกโอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นไตอยู่เลย
ถ้าเป็นไตก็ต่อนะจ๊ะ
เป็นไตอยู่
บางทีมันไม่ได้ ที่เขาบอกตามซอง มันก็ไม่ได้เป๊ะเหมือนที่ซองเขาบอกนะ อย่างน้อยรอ15 นาที ต้ม12 นาทีมันไม่ได้ เราต้องต้ม15 นาทีน้ำมันน้อยไปน้ำมันแห้งแล้ว ใส่น้ำต้องเต็มหม้อ รออีก เพิ่มเวลา ต้องแบบว่านิ่มไม่เป็นไต แล้วก็ เนาะ จริงๆไม่ถึงกับต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะถ้าทำกินนะ แค่นี้แหละมันจะอืดไปสักเท่าไหร่เชียว เยอะอยู่นะ4 จานนะ200 กรัมได้ไหม อย่างนี้ อีกรอบนึง มันยังไม่เย็นนะเส้นเย็นเลย โอ้เยอะ อันนี้200 กรัมหรือ250 กรัมครึ่งหนึ่งป่ะ
ครึ่งห่อ
ครึ่งห่อ ครึ่งห่อก็ประมาณ4 คนอิ่ม ตอนนี้เส้นเราก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยนี้ใส่น้ำมัน เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันใส่น้ำมันอะไรลูก
นำข้าว
ใส่น้ำมันรำข้าวนะคะบ้านเรารักสุขภาพ น่ากินแท้ เดี๋ยวเราก็เตรียมทำซอสราดนะคะเส้นก็เสร็จแล้วแล้วก็พักไว้ ต่อไปก็เรามาทำน้ำซอสนะคะ อันนี้ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเสร็จ ไม่ผัดไก่นะคะ หรือต้มหรือลวกอะคะผัดไก่ เหนียงค่ะลูก ไก่เหรอจ๊ะ ไก่เราแช่แข็งไว้
น้ำมันยังไม่ร้อนรอน้ำมันร้อนก่อน
ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวมันก็ร้อนนะจ๊ะ ไม่มีกระเทียมอะไรเพื่อความหอมมั้งเหรอ
อ่ะตัวเองไม่ได้เตรียมไว้ก็ไม่ใช้
มีสิจ้าอยู่ในตู้นะคะ
ตัวเองไม่เตรียมไว้ก็เลยไม่ใช้
ก้ม
กระเทียมสับ
ก้มต่ำ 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 อยู่ไหน ตู้เย็นรก เจียวกระเทียมหอมๆ ระวังแก้วตกแตก กลิ่นแรงเลยกระเทียม ใส่กระปุก ถ้าเจียวสุกเจียวหอมมันก็ดีนะ
จะบอกว่าติดกระทะ
ไม่ติดหรอก ไก่อะธรรมดามันก็ต้องมีติดบ้าง เพราะว่าน้ำมันมันไม่ได้เยอะเหมือนเนื้อหมูนะ ไก่หนึ่งขีด ขีดครึ่งแล้ว ไก่ขีดหนึ่งนะจ๊ะ ช่วงโควิดแบบนี้เราก็ต้องกินแบบประหยัดนะ ไก่ขีดเดียวกิน4คน สปาเกตตี้ฝีมือลูกสาวคนสวย
ไม่ได้ทำมาประมาณ2 ปีแล้ว สบายสบาย
แล้วรสชาตินะคะ จะกินได้ไหมคะลูก
กินได้ก็กินค่ะกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ตามนั้นค่ะ จะฝืนใจกินนะคะ อันนี้เราต้องเติมน้ำด้วยไหมลูก
เติมค่ะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะหนูยังไม่อยากเติมค่ะ
อ๋อค่ะได้ที่สบายใจลูก เอาหัวหอมลงก่อนนะคะ แล้วแครอทมันจะสุกไหมลูก
สุกค่ะก็เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำอยู่ดีค่ะ
อ๋อ ใช้ไม่หมดก็ไว้เจียวไข่ คือไข่หมดแล้วลืมนะ จะต้องเอาไปซื้อไข่ สีสวยนะคะ หอมแล้ว หอมโฉ มะเขือใส่ตอนไหนอะคะลูก
ใส่ตอนใกล้ๆเสร็จค่ะเพราะมัน จะเละ
มะเขือใส่ตอนจบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ใส่น้ำแค่นั้นเองเหรอ ใส่มันให้หมดค่ะ เก็บไว้ทำไม หั่นแล้วเดี๋ยวมันเสีย ไฟเบาไปเปล่า
เมื่อกี้เบากระเทียมไงใส่กระเทียมไป
อ๋อ โอเค ตกใจ
เสร็จแล้ว
เนี่ยนะอ๋อยัง ทำไมรีบเสร็จจังเลย
ถ้าลูกใส่ซอสหมด
แล้วเรา หมดเลยเหรอแล้วพี่ออมจะกินกับอันนั้นได้ไงอ่ะ
มันจะว่าไหม
โอ้ซอสมะเขือค่ะ เทหมดขวดเลยค่ะ ตาย
จริงๆก็
อร่อยไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อร่อยไหมไม่รู้
อันนี้แล้วก็ตามด้วยซอสพริกนะคะเท่าไหร่ไม่รู้มั่ว
ใช่
ใส่มั่วจะกินได้ไหมลูก โอเคค่ะใส่เยอะลูก
แต่ปริมาณให้น้อยกว่าซอสมะเขือเทศนะคะ
เดี๋ยวมันเผ็ดเดี๋ยวแม่กินไม่ได้ลูก
ปริมาณให้น้อยกว่าซอสมะเขือเทศ
อ๋อปริมาณน้อยกว่าซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
โอเค มันก็ทำง่ายเนาะมันก็ไม่ได้ยากนะพูดถึง
ถ้าชิมแล้วไม่อร่อยก็ ปรุงเพิ่มเองค่ะ
ปรุงกับอะไรอะคะมันมีเครื่องปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอลูก
ไม่ค่ะชิมตอนทำนี่แหละค่ะ
อ๋อนึกว่าไอ้ตัวใครตัวมัน ปรุงเอง สีสัน สวยงาม
ข้นไหมชอบน้ำข้นไหมหรือว่าให้เติมน้ำอีก
เติมน้ำอีกสิคะมันรู้สึกว่ามันดูมันข้นมากไป เดี๋ยวแครอทมันจะไม่สุกเอา
เรามีแครอทนะ เราเลือกแครอทไหม
ปิดฝามะเขือเทศก่อนลูกเดี๋ยว อะไรนะ
ฝามะเขือเทศอะไรอ่ะอ๋อ
ใครนะลงไปอ่ะปีเตอร์เหรอ
ใช่ปีเตอร์
เดี๋ยว ปีเตอร์ลงไปนอนเล่น แถวบ้านปีเตอร์เยอะ
ถ้าไม่อยากให้มีปีเตอร์ก็ต้อง มีคนเข้ามาดูเยอะๆใช่แล้วก็มีสปอนเซอร์ก็ทำครัวใหม่
เอาเหรอคะ <laughs> ไม่เดี๋ยวหมดโควิดเดี๋ยวทำใหม่ค่ะ ทาสีใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ ตอนนี้มีโควิดอยู่ เราอย่าเจอใครอีกเลยเราอยู่ด้วยกันนี่แหละในบ้าน เดี๋ยวคนอื่นมาเจอเดี๋ยวก็จะพาอะไรมาให้เราด้วย ของฝากตอนนี้ไม่เอา กลัวค่ะ
ต้มไปนานเท่าไหร่ไม่รู้
จนกว่าจะดูเหนียวเหนียวใช่ไหมลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ใช้ความรู้สึกในการทำ
อ๋อ ทำด้วยความรู้สึกนะคะ พอชิมดูอร่อยก็กินได้แล้วค่ะ
ใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่มไหม มันออกซอสพริกเยอะ
กินช้อนเดียวกันไม่ดีค่ะลูก เผื่อแม่เป็นหวัด มา ก็อร่อยนะ
อร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยลูก นี่ขนาดมั่วนี่ยังอร่อยขนาดนี้โอ้ถ้าตั้งใจทำแบบตวง เป๊ะๆนี่คงจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามา
จริง
เตรียมจัดจานนะคะ
ซอสพริกเยอะไปไหม ได้อยู่ใช่ไหมแต่น้องไอซ์ว่าของเก่าน้องไอซ์อร่อยกว่า
คาดว่าน่าจะอร่อย พอแล้วมั้งดูแล้วจะเหลือจานเดียวแล้วนะ
คาดว่าซอสพริกน่าจะเยอะไป
เดี๋ยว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 นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยว น่าอร่อยเสร็จแล้วนะคะ จะกินได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งสปาเกตตี้ ไก่นะคะเสร็จแล้วค่ะฝีมือลูกสาว มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ จบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ